สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมท่านหนึ่งฮะสอบถามมาในเรื่องของการโทรครับในการโทรในการใช้ Line แอปพลิเคชันในการโทรหากันครับว่าหากว่าโดนปิดกั้นการโทรเข้าครับมันจะแสดงสัญลักษณ์อะไรหรือมันจะขึ้นเครื่องหมายอะไรยังไงเสียงจะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เท็ดดี้เอาวิธีการใช้งาน 4 แบบมาให้ดูครับในการโทรไลน์ครับซึ่งการโทรไลน์ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเท็ดดี้จะเอาวิธี 4 แบบก็คือ 1 หากมีการบล็อกเบอร์เกิดขึ้นครับจะเป็นยังไงหากมีการปิดกั้นการโทรเข้าจะเป็นอย่างไร หากมีการปิดสัญญาณครับหรืออยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะเป็นยังไงและขั้นตอนที่4ฮะเรื่องที่ 4 คือหากมีการปิดเครื่องครับผมจะเป็นอย่างไรบ้างครับจะแตกต่างกันยังไงบ้างในส่วนของ 4 วิธีนี้อันดับแรกครับเรามาทำการทดสอบการโทรตามปกติกันก่อนเลยครับผมจะใช้เครื่อง iPhone โทรหา Oppo ครับผมโทรหา Android ครับในกรณีที่เราโทรตามปกติก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมซึ่งเราจะเลือกรับสายหรือวางสายก็ได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะเราปิดการไปก่อนซึ่ง2ฝั่งครับก็จะมีเวลาในการบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีการโทรเกิดขึ้นนะมีสัญลักษณ์เวลาบอกว่าเนี่ยใช้เวลาในการโทรไปเท่าไหร่ครับทีนี้ครับเราจะทำการบล็อกครับหลังจากนี้ฮะเดี๋ยวเราจะบล็อกนะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างจะบล็อกจากฝั่งหนึ่งครับผมจะใช้ตัว Android เนี่ยเป็นผู้บล็อก iPhone ครับผมผลการใช้งานมันจะเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับทดสอบเรียบร้อยแล้วและลองโทรหาอีกครั้งหนึ่งครับผมโทรหาอีกครั้งหนึ่งโทรหาเจ้าเบอร์เดิมนี้นะปรากฏว่าเสียงสัญญาณการโทรจะดังที่ฝั่งของผู้โทรอย่างเดียวครับในขณะที่ผู้รับเนี่ยจะไม่มีเสียงอะไรใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นเดี๋ยวเราไปลองดูตอนสุดท้ายกันว่าหลังจากวางสายไปแล้วจะมีเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์อะไรปรากฏขึ้นบ้างหรือเปล่าดูอีกทีนะครับ หลังจากตัดสายไปเรียบร้อยครับเราจะพบว่าในฝั่งของผู้รับจะไม่มีสัญญาณอะไรปรากฏขึ้นใดๆทั้งสิ้นครับว่ามีการโทรเข้าหรือเปล่าหรือมีเสียงมีอะไรไหมในขณะที่ฝั่งผู้โทรนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ปกติคือโทรอีกครั้งไหมหรือจะส่งข้อความเสียงหรือจะยกเลิกนั่นก็หมายความว่าตอนนี้เราไม่สามารถดูได้แล้วว่าคนที่เขาบล็อกเราเนี่ยครับเราจะดูได้ด้วยยังไงด้วยวิธีการโทรได้ไหมโอเคดูไม่ได้แล้วเนาะไม่เกิดอะไรขึ้นนี่บล็อกนะครับผมยกเลิกไปทีนี้เรามาปลดบล็อกครับแต่ปลดบล็อกเรียบร้อยแล้วนะปลดบล็อกเรียบร้อยเราจะใช้วิธีการปิดกั้นการโทรเข้าครับก็หมายความว่าการปิดกั้นการโทรเข้าเนี่ยตั้งค่าตรงนี้นะครับมาที่หน้าหลักมาที่ฟันเฟืองตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่คำว่าโทรตรงนี้ครับและเราเลือกการอนุญาตโทรเข้าตรงนี้เราแตะออกไปเลยครับผมเพื่อหมายความว่าเราจะไม่รับสายโทรเข้าในไลน์ทุกกรณีทุกๆคนด้วยครับและเรามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าหากโทรเข้ามาจากการปิดกั้นการโทรสัญลักษณ์จะเป็นอย่างไรครับผมโทรเข้าแล้วนะนี่ มันจะเป็นเสียงในฝั่งของผู้โทรตามปกติเหมือนเป็นการโทรตามปกตินะครับในส่วนของฝั่งผู้รับเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นมาบอกว่ามีสายเรียกเข้าจากเท็ดดี้ไม่สามารถรับสายได้เนื่องจากปิดใช้งานอนุญาตให้โทรเข้าครับ ในส่วนของฝั่งผู้โทรเนี่ยก็จะไม่รู้หรอกว่าเขา ปิดกั้นการโทรไว้เพราะเสียงทุกอย่างเหมือนปกติเลยแต่ผู้รับนะฮะในกรณีที่ปิดกั้นการโทรเข้าเขาจะมีสัญลักษณ์การแจ้งเตือนตรงนี้ไว้ครับว่ามีการปิดกั้นการโทรเข้าอยู่หากว่าเขาต้องการโทรกลับเขาก็จะโทรกลับจากตรงนี้ได้ครับคุณผู้ชมฮะเว้นแต่ว่าเขาไม่โทรกลับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนสุดท้ายหลังจากวางสายแล้วฝั่งตรงนี้ครับโทรมาแล้วไม่สามารถติดต่อได้จะมีสัญลักษณ์อะไรเกิดขึ้นในฝั่งของผู้โทรครับ เห็นไหมครับในส่วนของฝั่งผู้โทรครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ตามปกตินั่นแหละเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่ได้รับสายปกติเลยสักอย่างหนึ่งก็ดูไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราดูจากแค่ฝั่งผู้โทรตรงนี้ไม่ได้ว่าเฮ้ยเราโดนบล็อกหรือว่าเขาไม่อนุญาตให้โทรเข้าครับเพราะฝั่งผู้โทรขึ้นมาปกติทุกอย่างแต่ฝั่งผู้รับครับผมเขาไม่ได้อนุญาตการโทรเข้าไว้มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับทีนี้เรามาทำการทดสอบในส่วนที่3ในกรณีที่ปิดสัญญาณครับเรามาตั้งค่ากลับมาให้เรียบร้อยก่อนครับในส่วนการโทรว่าเราอนุญาตให้โทรเข้าเรียบร้อยครับแต่ทีนี้ครับเราจะปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราในทุกๆช่องทางนั่นก็คือปิดทั้งนะครับดูตรงนี้นะผมแตะ Wi-Fi ออกแล้วนะผมแตะอินเทอร์เน็ตธรรมดาออกเรียบร้อยครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของตรงนี้เช่นเดิมครับในส่วนของเท็ดดี้นะเราจะโทรออกไปเช่นเดิมครับนี่ปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาดูในฝั่งของผู้โทรเป็นอย่างไรบ้างครับ คุณผู้ชมดูนะครับในส่วนของฝั่งผู้โทรครับก็จะเป็นสัญลักษณ์การโทรปกติเหมือนไม่ได้รับสายตามปกติเลยนะเขาก็จะบอกเนี่ยไม่มีผู้รับสายตามปกตินะทีนี้ในฝั่งผู้รับครับผมจะกลับมาเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตอีกครั้งครับทั้ง Wi-Fi และอินเทอร์เน็ตครับแล้วเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เกิดขึ้นครับในฝั่งของผู้รับว่ามีการโทรและไม่ได้รับสายครับจริงๆผมโทรทั้ง3ครั้งครับแต่2ครั้งแรกเนี่ยโทรไปแล้วเสียงมันเงียบในฝั่งของผู้โทรไปแป๊บหนึ่งครับผมก็คิดว่ามีปัญหาอะไรปรากฏว่ามันไม่ได้มีปัญหาครับมันแค่หน่วงในช่วงแรกประมาณ5วินาทีมันไม่มีเสียงผมก็ตกใจก็เลยมาทำการโทรทดสอบเป็นครั้งที่3ที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่ณตอนนี้นั่นแหละครับในส่วนของฝั่งผู้รับจะขึ้นมาแบบนี้หากเขาเห็นครับผมเขาก็สามารถที่จะโทรกลับหาเราได้ในส่วนของฝั่งผู้โทรครับก็จะขึ้นมาเป็นว่ากรณีไม่มีการตอบรับตามปกติธรรมดาเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมฮะในส่วนขั้นตอนที่4ครับเราจะปิดเครื่องเลยผมจะปิดเครื่องเจ้าตัวนี้ครับแล้วจะโทรหาอีกทีนึงมาดูกันให้เคลียร์ไปเลยนะครับผมจะปิดเครื่องเจ้าตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบดูอีกครั้งว่าเปิดเครื่องมาจะเป็นอย่างไรบ้างจะแตกต่างจากการไม่มีสัญญาณไหมผมจะโทรโดยการใช้เครื่องนี้โทรตามปกติครับในขณะที่เครื่องนี้ปิดไปแล้วครับผมก็จะเป็นสัญญาณเสียงเหมือนปกติเลยนะเห็นไหมเป็นเสียงปกติทุกอย่างเลยทั้งที่เครื่องนี้มันปิดอยู่ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายหลังจากสัญญาณตัดไปแล้วว่าฝั่งผู้โทรจะเป็นสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายอะไรยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมสังเกตนะครับหลังจากตอนสุดท้ายแม้ว่าเครื่องนี้จะปิดไปนะเจ้าฝั่งผู้โทรเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกเหมือนเดิมคือไม่มีผู้รับสายให้โทรแบบเสียงอีกครั้งส่งข้อความหรือยกเลิกฮะก็คือปกติเลยไม่สามารถจะแยกแยะออกจากตรงนี้ได้ว่าโดนบล็อกไหมหรือไม่มีสัญญาณหรืออะไรยังไงหรือแค่ไม่รับสายเฉยๆอันนี้แยกแยะไม่ออกเลยนะครับทีนี้ผมจะมาเปิดเครื่องเจ้า Oppo ซึ่งเป็นผู้รับอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากเปิดแล้วตรงนี้จะมีสัญลักษณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับหรือในฝั่งของผู้โทรเนี่ยจะมีสัญลักษณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหมบอกว่าเฮ้ยเขาเปิดเครื่องแล้วนะเขามีสัญญาณไหมมีอะไรไหมเรามารอดูกันครับ เอาละผมเปิดเครื่องมาเรียบร้อยแล้วครับเราจะเข้ามาสู่ ไลน์ กันฮะพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเข้ามาสู่ ไลน์ และเรามารอดูกันครับว่ามันมีอะไรไหมนี่ฮะในฝั่งผู้โทรในฝั่งผู้รับครับเขาจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนมาเหมือนกันครับมีสัญลักษณ์เลข1อยู่ตรงนี้หมายความว่าไอ้3ครั้งแรกที่เราโทรในการทดสอบการปิดสัญญาณไปนะมันแจ้งเตือนไปเรียบร้อยแล้วแต่ในกรณีที่เราปิดเครื่องตรงนี้ครับมันก็มีการแจ้งเตือนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่ได้รับสายคุณผู้ชมสังเกตนะมันมีว่าข้อความที่ยังไม่ได้อ่านก็คือการโทรครั้งล่าสุดของเรานี้เองครับมันจะมีสัญลักษณ์เตือนเมื่อเปิดโทรศัพท์มือถือและมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ามาในฝั่งของผู้รับครับในส่วนของฝั่งผู้โทรไม่มีสัญญาณหรือสัญลักษณ์ใดๆปรากฏขึ้นทั้งสิ้นครับสรุปเลยนะครับ4แบบฮะในกรณีที่บล็อกครับผมผู้รับจะไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นครับในกรณีที่ปิดการโทรเข้าจะมีการแจ้งเตือนเป็นข้อความแบบนี้ขึ้นมาครับในกรณีที่ปิดการโทรเข้านะนี่ฮะคุณผู้ชมครับดูใกล้ๆฮะนี่มาโทรปกติขึ้นแบบนี้กรณีที่บล็อกไม่มีอะไรขึ้นเลยกรณีที่ปิดกั้นการโทรเข้าจะเป็นสัญลักษณ์ข้อความแจ้งเตือนแบบนี้ว่ามีการโทรเข้ามาจากใครนะครับเวลาเท่าไหร่ในกรณีที่ปิดสัญญาณหรือปิดเครื่องจะขึ้นมาเหมือนกันคือไม่ได้รับสายขึ้นมาแบบนี้ครับทีนี้คุณผู้ชมที่ดู Zad Channel อยู่ก็เคลียร์แล้วนะเฮ้ยโทรไปครับนอกเหนือจากนี้ก็มีอยู่แค่อย่างเดียวครับคือเขาไม่รับครับยกเว้นอีกอย่างหนึ่งคือ กรณีที่เขาปิดกั้นการโทรเข้าจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนครับหมายความว่าหากว่าปกติเราโทรเข้าได้ปกติอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆโทรเข้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลทั้งหมดเหล่านี้ครับผมรวมทั้งการปิดกั้นการโทรเข้าจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ได้การตั้งค่ายากอะไรตรงไหนเลยฮะในส่วนของการโทรต่างๆครับเรื่องของการโทรการเรียกสายการตั้งค่าต่างๆเหล่านี้คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe ฮะติดตาม Zad Channel แล้วจะพบกับสาระดีๆจากเราแบบนี้ได้เป็นประจำทุกวันเลยครับเชื่อว่าคลิปวิดีโอนี้จะเคลียร์คำตอบของเคลียร์ความสงสัยของหลายๆคนว่าเฮ้ยโทรไปทำไมไม่รับสายโทรไปแล้วสัญญาณไม่มีจะเป็นยังไงโทรไปแล้วโดนบล็อกจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับเคลียร์กันที่คลิปวิดีโอนี้คลิปเดียวเลยครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ